ผมอยากเห็นปอนเทคมาขับรถ10 ล้อที่ไหนแล้วอ่ะ ไม่ปอนเทค อยากให้ปอนเทคขับกับปะทวย เดี๋ยวโชว์หนึ่งรอบก่อนได้ไหม กูง่วงอ่ะ <laughs> ปากจูเลยแล้วโอ้โหปากจูเลยพี่เดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ มาในสายตาของผมตอนนี้แต่มีมาแล้วมีช้อนหรือเปล่ามีช้อนหรือเปล่าไม่มีช้อน
โอ้ โอ้ย ไป โอ้ ย
2
เสมอกันเลยทีนี้
1 1ไอ้เหี้ยจะ2อย่างเดียวเลยกูนะ1-1ก็ให้เขาชนะบ้างเถอะ โอ้ยเจ็บคอว่ะ ยังไง หนังม้วนยาวเหรอฮะ เอาอีกหนึ่งดอก โอ้ 12.1169 กับ 12.964 กระชากออกไปจากเอดูดีกว่าตลอดทางครับพี่สวนมะพร้าวหน่อยครับ ไอ้หน้ามืด <laughs> พี่อ๋อพี่พานุวัฒน์ฟาร์มบุญนะครับ อยู่บ้านเลขที่อ๋อไม่ต้องบอก เดี๋ยว แกรู้เปล่าว่ากฎของสนามมันมีด้วยมาเอาของคืนของหายได้คืนก็จริง มันต้องมีของแลกนะ
แล้วใครรับเลย
ขอเพลงหนึ่ง
<laughs>
ร้องไม่ที่ให้ร้องกูให้เต้น อันนั้นแยกหยอก ก็เอาอะไรนะ ออกให้ดูหน่อยสอนหน่อยสวนมะพร้าวเวลาออกไฟออกไง มาชิงไฟออกดู60ฟุตหน่อยเร็วเลยดู60ฟุตหน่อยเอาเข้าไปเข้าไปพร้อมแล้วเข้าไปเลย
เอา มาแล้วครับแล้ว
อันตรายอ่ะเบียร์3ป๋อง
<laughs>
ไปเอาอ่ะเบียร์3ป๋อง <laughs> เอาเหมือนได้รางวัลพิเศษยังไงไม่รู้ไอ้เหี้ยได้ไปกับขี่คืน ยังไงตอนนี้1-1 1-1
นริศสาย 7เราหลือเหลือเกิน
ทีมงานให้แหกอย่าโดดข้ามเด้อ ไม่ได้ยินเหรอทางแม่มัน ตายแล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่ เปิดอะไรนะเปิดเพลงเหรอมียั่วป่ะมียั่วป่ะ ไม่มียั่วแท็กเอ แท็กเคลียร์แล้วกูยังไม่เคลียร์เลย แท็ก แท็กตีวัยรุ่นเพชรบุรีครับ สตรีมดีเซล โอ้เต็มข้อเต็มข้อต้องเอาละพ่อเอ้ย
ตาย
เชียร์ใครเชียร์ใครกันอยู่วะ
เกียร์สถานเลยเมื่อกี้
เชียร์ใครกันอยู่วะขอเสียงช่างนริศสาย 7มาแล้ว ออกโทนแหลมออกโทนแหลม ไหนขอเสียงกองเชียร์ช่างปิ๊งดีเซลเพชรบุรีหน่อยแล้ว โอ้ยเหี้ยคุ้มล้วนเลย นอกจากคุ้มแล้วแม่งเมาด้วย อันนี้แวะหยอกแวะหยอก พร้อมแล้วเข้าไประวังให้ดีครับ track B track B ดูให้ดี ดูดีกว่าครับดูดีกว่าแกดีมาแล้วดีมาแล้วเตรียมกับข้าวแล้วเดี๋ยวพี่มา
ไป มองไม่เห็น โอ้ย
เรียบร้อยแท็กซี่
โอ้ ย
12.5 9เอาเฮือเฮือเฮือไอ้เหี้ยเป็นป๊อปบ้านกูเฉยเลย
บังหมด โอ้ย
บอลออกหน่อยฮะ ตากล้องฮะโอเคโอเคตากล้องหลักตากล้องหลักตากล้องหลักตากล้องกูไม่ได้
โอเคครับ ศึกนี้ช่างปิงชนะนะครับ
โอ้ยแข่งใหม่ไหมเนี่ยคุณเหนื่อยเจ็บคอไปหมดแล้วเดี๋ยวสามสอง
ไปลิเกเลิก
แฮปปี้โอ้โหเหี้ยกูพากันนานเบิร์ดมึงเดินกลับมาบอกใครชนะมึงไม่ดูเวลาเอาบอร์ดแล้ว